เอาเลยครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันกับคลิปสั้นๆของ GTA ห้า นะครับผมเป็นคลิปเกี่ยวกับการสอนเปลี่ยน skin ตัวละครอีกแล้วนะฮะเหมือนลงคลิปที่แล้วไปเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังสอนลง skin เนี่ยไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะครับผมบางคนลงแล้ว error หาไฟล์โมเดลไม่เจอนะครับผมหมายถึงเจ้าตัวเมนูเนี่ยเนี่ยมันหาตัวโมเดลไม่เจอนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาสอนกันใหม่นะครับผมส่วนเจ้าตัวเมนูเปลี่ยน skin ตัวละครเนี่ยผมสอนลงไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้นะครับเพราะว่าในคลิปนี้ผมจะสอนแค่การลงตัวโมเดลตัวละครนะครับผมเข้ามาในตัวเกมนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากมีหน้าต่างเปลี่ยนโมเดลได้แบบนี้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนโมเดลผู้เล่นเนี่ยเป็นตัวละครอื่นในเกมอื่น หรือในภาพยนตร์เนี่ยก็ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญเลยก็คือต้องลง mod พื้นฐานให้เรียบร้อยนะครับผมลงให้ครบทุกตัวที่ผมเคยสอนไปก็ลงให้ครบด้วยนะครับก่อนที่ทำการลงเจ้าตัวเมนูตัวนี้นะฮะโอเค และนี่จะเป็น Pet Selector ที่ผมเคยสอนลงไปนะครับผมโมเดลผมก็จะมีตัววิโต้จากมาเฟียแล้วก็ซูเปอร์แมนของเฮนรี่คาวิลแล้วก็ตัวที่ผมลงเสริมไปเนี่ยก็จะเป็น Iron Fist ของ Netflix และตัวที่เพิ่งลงเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น Miles Morales นะฮะจาก Into the Spider-Verse โอเค ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนลงเจ้าตัวโมเดลตัวละครเนี่ยให้ละเอียดกว่าเดิมนะครับผมคือผมจะสอนลงทั้งตัวผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะครับมาดูกันว่ามันต้องปรับค่าอะไรกันบ้างนะฮะและส่วนใครที่ยังไม่รู้จักเจ้าตัว Pet Selector เนี่ย Pet Selector เนี่ยเป็นการลง skin แบบ Add-on นะครับผมเหมือนกับการลงโมเดลรถนะครับการลงโมเดลรถเมื่อก่อนเนี่ยเราจะลงแบบ Replace ใช่ไหมครับแบบเอารถเนี่ยไปทับรถคันอื่นนะแต่สมัยนี้เนี่ยเขาลงแบบ Add-on กันได้แล้วนะครับก็เหมือนกับเจ้าตัว skin นะครับผมเราไม่ต้องเอา skin เนี่ยไปทับตัวละครอื่นในเกมนะครับเราก็แค่เพิ่ม skin เข้ามาแล้วก็ต้องมีเมนูแยกนะครับผมเพื่อที่จะใช้ skin เหล่านั้นที่เราลงมาแบบ add-on นะครับก็เหมือนกับรถ add-on ทุกอย่างเลยนะแต่วิธีการลงเนี่ยมันจะคนละแบบกันนะครับโอเคครับทุกคนแล้วก็ไปดูวิธีลงกันได้เลยนะฮะสำหรับขั้นตอนในการลงเนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกตัวโมเดลที่เพื่อนๆจะลงก่อนนะครับผมผมก็จะเลือกลงเป็นตัว Spider-Man ของ Miles Morales นะฮะจาก Into the Spider-Verse นะครับก็กดดาวน์โหลดมาเลยฮะกดดาวน์โหลดอีกทีนึงนะครับแล้วมันจะขึ้นดาวน์โหลดให้ตรงซ้ายล่างนะครับผมจากนั้นมาที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผมตอนนี้ผมลากไฟล์มาอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับ Add-on Ped แล้วนะครับก็ให้เราแตกไฟล์ตัวละครที่เราเพิ่งโหลดมาเลยนะครับอ่าแล้วเราจะได้มาเป็นพวกนี้นะครับผมจะเป็นพวก skin ที่แตกต่างกันนะครับผมเราก็เลือกลงอันที่เราอยากลงเลยนะครับผมเนี่ยจะลงแบบ Miles Morales ที่ใส่ hood นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะไม่ลงโมเดลที่เหลือนะครับผมผมก็จะลงให้เหลือแค่ Miles Morales ที่ใส่ hood นะฮะโอเคพอผมได้ skin ที่ผมต้องการแล้วเนี่ยผมก็เปิด OpenIV ขึ้นมาเลยนะครับจากนั้นให้เราเปิด Edit Mode นะครับผมแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ mod นะฮะที่ผมเคยสอนลงไปก่อนหน้านี้นะครับผมอัปเดต เอ็กซ์ หกสิบสี่ ดี แอล ซี Pack แล้วก็ Add-on Ped โอเค แล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ ดี แอล ซี นะครับเข้าไปในโฟลเดอร์ Ped นะฮะพอเข้ามาแล้วก็ให้เราลากโมเดลที่เราโหลดมาเนี่ยเข้าไปในโฟลเดอร์ Ped เลยนะครับ โอเค เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการใส่โมเดลเข้าไปในเกมแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยก๊อปชื่อไฟล์ตัวละครนะครับผม ก่อนที่จะ Copy ได้เนี่ยต้องกดคลิกขวาก่อนนะครับผม แล้วมาที่ Rename แล้วก็กดคลิกขวาอีกทีนะครับผม แล้วก็กด Copy มาเลยฮะ โอเค จากนั้นให้เรากดเข้าไปใน Add-on Peds นะฮะ กดคลิกขวาตรง Add-on Peds Editor นะครับผม แล้วก็ Run as Admin นะฮะ กด yes ครับ โอเค พอเราเข้ามาใน Add-on Peds แล้วเนี่ย ก็ให้เราเนี่ยกดไปตรงที่ Ped นะฮะ แล้วก็เลือก New Ped นะครับ จากนั้นก็ให้เราวางชื่อไฟล์ที่เราเพิ่งลงไปนะครับ กดเลือก Pet Type นะครับผม Pet Type ก็จะเป็นเพศนะฮะ เพศของ Miles Morales เนี่ยก็จะเป็นเพศชายนะครับผม แล้วก็เลือก Male ให้ตัวละครนี้นะฮะ แล้วก็ is streamed เนี่ยก็ให้เราเลือก false ไปนะครับผม จากนั้นกด add pet เลยฮะ ตัวละครผู้ชายเสร็จไป จากนั้นเราไปดูตัวละครผู้หญิงกันบ้างนะครับ ในส่วนของตัวละครผู้หญิงเนี่ย อันนี้ผมเพิ่งโหลดเจ้าตัว Spider Gwen เข้าไปนะครับผม แต่ผมขี้เกียจลงแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับผม สมมุติว่าชื่อไฟล์เนี่ยจะเป็นชื่อ Gwen นะฮะ เพราะว่าเป็น Spider Gwen นะครับที่ผมโหลดมา แล้วก็ตรง Pet Type เนี่ยให้เราเลือกเป็น Female นะครับ คือเราเปลี่ยนแค่ตรง Pet Type อย่างเดียวนะครับให้เป็น Female นะ แล้วเราก็มาเลือกตรง is Streamed ให้เป็น False จากนั้นกด Add Pet เหมือนเดิมเลยนะครับ พอได้แล้วพอกด Add Pet แล้วเนี่ยหน้าต่างนี้ก็จะหายไปนะครับผม แล้วก็ก่อนที่เราจะมาเข้าเกมเนี่ยให้เรากด Rebuild ไปหนึ่งทีนะครับ พอมันขึ้น Rebuild Complete แล้วเนี่ยกดโอเคแล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลยครับ แล้วก็ไปเข้าเกมกันดูเลยนะฮะ โอเค หลังจากเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดตัว L เพื่อเปิดเมนูขึ้นมานะครับ แล้ววิธีสังเกตว่า mod เราใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย ก็ให้กดไปที่ Add on Pet นะฮะ อ่า เมื่อกี้ใครที่ลงเจ้าตัว Spider Gwen มาด้วยเนี่ย ก็จะมีเพิ่มมานะครับผม เป็นชื่อตัวละครของ Gwen นะครับ แต่นี่ผมลงแค่ Miles Morales นะฮะ ก็จะมีแค่ Miles แบบ Hood นะครับผม ผมเลือกที่จะลงแบบ Hood สังเกตว่าเจ้าชื่อตัวละครเนี่ย ก็จะเหมือนกับชื่อไฟล์ที่เราลงไปเลยนะครับ ก็ลองเลือกดูนะครับผม แล้วถ้าตัวละครเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นตัวโมเดลที่เราลงมาเนี่ย ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วนะครับผม โอเคฮะ ก็ลองใช้ดูนะครับทุกคน ลองเปลี่ยนไปเป็นตัวละครที่เราลงมานะครับผม ถ้าใช้ได้ทุกตัวเนี่ย ก็แสดงว่าเราลงถูกต้องแล้วนะครับผม คือใจความหลักๆของมัน เราก็แค่ต้องก๊อปชื่อไฟล์ลงไปในตัวโปรแกรมก่อนที่เราจะกด Rebuild นะฮะ เท่านั้นเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการลงเจ้าตัวโมเดลที่เราโหลดมานะครับทุกคน โอเคฮะ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะเคลียร์ในส่วนของเรื่องการลงโมเดลตัวละครแบบ add-on แล้วนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน และสำหรับใครที่ชื่นชอบการ mod เกม จี ที เอ ห้า เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับทุกคน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปการลง mod จี ที เอ ห้า เจ๋งๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม